สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องneabครับ วันนี้เราจะมาตามใจคุณพ่อหนึ่งวันว่าอยากจะกินอะไร เราจะต้องหามาให้ท่านกินให้ได้ ลุย วันนี้อยากกินอะไรครับ บอกมาเลย
ก็อยากกินข้าวอ่ะอย่างอื่นไม่อยู่ตัวหรอก ข้าวอะไรก็ได้ ข้าวราดแกงก็ได้
ไปดูไหม ไปดูเองไหม
อืม
ไปเลือกเองเลยไหม
ก็ดีสิ ไปเองก็ยิ่งดี
โอเค ไปลุย
โอเค Google ปิดไฟ
ได้เลยกำลังปิดปลั๊กสองตัว
โอเค Google ปิดทีวี
รับทราบกำลังปิดซัมซุง7ซีรีส์
เราจะไปเลือกกับข้าวกัน ไปดูวิธีลงครับ ลงแล้วมาเป็นร้อยๆครั้ง ปึ๊บ
สองตัวเข้าเหมือนเดิม
เฮียน่าจะมาเช้าๆหน่อย
เจ๊เอาไก่อันนั้นเหรอ เอาไม่ใช่ไก่ทอดนะ เอาอันนี้ไหมลูกต้มยำอ่ะ ต้มยำอ่ะ เพราะว่าหนูสั่งแล้ว ต้องเป็นไก่ ไก่ทอดก็ได้อะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกค้าหนูก็เอา ต้มไก่พี่ ไก่เหรอ ต้มใบมะขามไก่พี่
เอาอะไรมั่งครับ
แกงเขียวหวานปลาทูไก่อบน้ำพริกกะปิ
โอเค เอาแดงโซดากับชาดำเย็นครับ
แม่คลุกข้าว แม่คลุกข้าวให้แมว แบบไม่ใช่แมวบ้านเราหรอก สงสารมัน
แบ่ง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 
30,000 สองตัว หนึ่งตัว
ตัวละ 30,000 บาท
ตัวละ30,000จ้า
แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ แกงจืดหน่อไม้ ไก่อบ ปลาทู
เชิญค่ะ
กล้องมุมไม่กว้างอ่ะ หัวโดนตัดครึ่งอ่ะ ถ้าลงมาอย่างเงี้ยถึงจะพอดีคือต้องนั่งค่อมกินแบบนี้ใช่ไหมเงยไม่ได้เงยก็ไปไกลเลย
ก็
เงยก็เลยอาหารไป
ก้มมาแหละดีแล้วเออ
นี่แหละเครื่องมือไม่มีอะครับ เครื่องมือไม่มีก็ต้องทำเท่าที่ได้นะครับทุกคน พ่อกินอะไรก่อนแกงเขียวหวานไหม เอาแบบเอาไก่หรือเอา ไม่
มะเขือ
โอเค งานนี้ก่อนแล้วกันงั้นต้องราดน้ำเข้าไปด้วยอีกหนึ่งที ปื๊ด
อืม แปลก
อายุเยอะแล้วไงกินเผ็ดไม่ได้แล้ว เนี่ยแกงจืดร้อนๆให้ชาดำเย็นพ่อเดี๋ยวไม่กินข้าวกินแต่ชาดำเย็น
จัดไปคุณสุรพล
ชื่นใจ
จัดไปคุณสุรพลพอยัง
พอแล้วพอแล้ว
กินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ
ไม่ว่าเหลือบานเลยว่ะกับข้าว
มา มีกลางวันอีก
กินได้น้อยนี่คือไม่ใช่พ่อไม่กินข้าวนะเมื่อเช้ากินไข่ลวกไปแล้ว
สั่ง3อย่างกิน3คำ
พอแล้วไม่เป็นไรนะ มีกินกับบุญแล้ว
พ่อเลือกมาได้อร่อยมากทุกคน แต่พ่อกิน3คำ สรุปวันนี้พ่อเลือกของมาทั้งหมด3อย่างนะครับ
สี่อย่างปลานิลทอด
เอาเหรอ พ่อเลือกของมาทั้งหมด4อย่าง แต่กินประมาณ 3-4 คำครับ เพราะคุณหมอบอกว่าต้องอยู่แบบอดๆอยากๆถึงจะสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า